โอ้โหปลาทูเลยอ่ะ โหดีครับ สองตัวเลย โอ้โดนโอ้โห สร้อยลูกกล้วยครับตัวแรกเลย
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no.
ครับสวัสดีนานาทุกท่านนะครับพบกับผมอ้น SOC หมายไหนดีหมายไหนเด็ดนะครับผมก็จะพาไปทุกที่นะครับ วันนี้ก็มาตกชิงหลิวกันนะครับนานาอยู่กันที่หมายธรรมชาตินะครับแถวอยุธยานะครับเป็นคลองต่อจากคลองระพีพัฒน์นะครับนานาก็โอเคครับหมายนี้ก็มาลงเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ โอเคครับไปติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะปลาอะไรกันบ้างนะครับวันนี้นะครับนานาก็จะใช้คันระยะ สามจุดหก เมตรนะครับ ตกแบบบาลานซ์แตะสองตะขอนะครับ เหยื่อก็เหมือนเดิมครับนะเป็นเหยื่อผสมมาแล้วเป็นเหยื่อปลานิลจากจีนนะครับ สามารถซื้อสามารถสั่งซื้อไว้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเราติดตามชมนะครับว่าได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ เอ้าโดนเฉย โอ้โห เตียนทองครับนะนี่ โอ้โหปลาทูเลยอ่ะ โหนี่ครับ สองตัวเลย มันหลุดบ่อยจังวะ โอ้โห ตะเพียนทองครับนี่ โอ้โหแปลก โอ้โหเอาเลยเว้ยปลาแปบ แปบน้อยครับนี่โอ้ย นี่ครับ แปบเหม็น โอ้โห ซิวควายนี่ลากเลย นี่ไงโอ้โหปลาแปบเลยปลาสองแปบสองตัวเลย ปึ๊กเลยอ่ะ โดนสิวควายนี่ ครับตัวใหญ่ด้วย โอ้โดนโอ้โห ใส่ลูกกล้วยครับตัวแรกเลย ต้องโดนโอ้โหใส่ลูกกล้วยอีกแล้ว นี่ โอ้โหมาปะแปบ นี่ โอ้โหโดนเลย เจอควายครับ ปลารวมในวันนี้ครับนะนะก็นี่ครับเท่าที่เห็นเลยครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ก็โอเคครับ จบไปแล้วนะครับนานาสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาลองอะไรใหม่ๆด้วยนะครับก็ถือว่าปลากินเรื่อยๆนะครับสำหรับหมายนี้นะครับ โอเคครับสำหรับนะท่านใดที่อยากมาลองตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้อีกทีนึงนะครับ โอเคสำหรับครั้งหน้านะครับว่าจะไปหมายใดไปที่ใดนะครับ รบกวนนานาช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอขอบคุณครับ
ช่วงทำอะไรกินดี
กราบสวัสดีนานาทุกท่านนะครับพบกับช่วงทำอะไรกินดีในวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูนะครับสำหรับน้าที่คิดเมนูไม่ออกนะครับ ก็สำหรับปลาก้างเยอะนะครับก็เป็น ต้มยำปลาตะเพียนทอดกรอบนะครับ โอเคครับเรามาดูวิธีทำกันครับขั้นแรกก็เติมน้ำก่อนเลยครับขั้นแรกก็ใส่น้ำนะครับ ต่อไปครับก็ใส่ เครื่องต้มยำครับใส่ไปเลย โอเคครับเดี๋ยวต่อมาใส่ปลาไปเลย ตามด้วยเครื่องปรุงครับ ปลา ซอสปรุงรส เติมมะนาวครับ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยครับ ใส่เลย แค่นี้พอครับง่ายๆ น่ากินมากโอเคครับ ไอ้สัตว์ร้อน หนึ่ง